ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม V4GROBAL กับผมนายเยลโล่นะครับผม วันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นคอนเทนต์คลิปที่แบบว่า มันไม่น่าจะทันแล้วแหละ แต่มาทำตอนนี้แต่ผมอยากทำเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เป็นในช่องของผมนะครับ ก็คือการหาสลักตอนนี้คุณผู้ชมฟังก็แบบโอ้มาทำตอนนี้มันสายไปแล้วนะครับ มันก็อันนี้ผมทำไว้ก็ถ้าพูดตรงๆก็เอาไว้เผื่อผู้เล่นใหม่ละกันเผื่อผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ยังงงๆกับการหาสลักตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็มีเสียงฝนนิดหน่อยนะ อาจจะมีเสียงฝนเข้าไมค์นะฮะก็ขออภัยด้วยครับ ก็มาว่ากันต่อเรื่องสลักครับผม การฟาร์มสลักยังไงให้ได้ทีละเยอะๆนะครับผมของผมเนี่ยสำนักผมวันนี้ผมจะมาบอกว่าหาแบบ ห้าพัน บวกเลยนะครับผม ถ้าทำตามได้ก็จะดีมากๆ สลักก็จะไปไวนะครับผม รวมถึงก็จะได้ตังค์ไปในตัวด้วยนะครับ อ่า เรามาดูกันครับผม ตอนนี้ก็คนดูเก่าก็คงโอ้ สลักผมอัพเต็มแล้วพี่ อันนี้ก็สำหรับคนดูใหม่ละกัน ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็มาดูที่แมปป่าเทอรังก่อนครับผม ป่าเทอรังครับ มันก็จะ step คล้ายๆกับถ้าใครเคยดูคลิปเงิน สอง เอ็ม เนี่ย ก็จะ step คล้ายๆกันครับ แค่มาฟาร์มตรงนี้ให้ครบนะ ตรงนี้ก็จะมีประมาณ สี่จุด ห้าจุด ห้าจุด หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ สี่ ห้า ตรงนี้ map เนี้ยรวมแล้วของป่าเทอรังเนี่ยจะได้ที่ ห้าสิบ สลักนะครับผม ตรงนี้นะป่าเทอรังครับ แล้วมาดูที่ราบออดอนครับ ที่ราบออดอนจะมีทั้งหมด สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ จะมี หก ที่นะครับที่ให้เคลียร์ reset ทุกวันตอนตีสี่นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ป่าเดลลานอครับ มาดูกันตรงนี้ หนึ่งที่ สองที่ สามที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่ครับ ที่ละ ที่ละเท่าไหร่วะ <laughs> ที่ละ สี่สิบ ครับ ก็จะได้ สามร้อยยี่สิบ แล้วมาดูที่ทะเลทรายยูคาบิครับ มีทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด ที่นะครับ ก็จะได้ หกร้อยห้า สลัก ภูเขาไฟเดคัสครับผม มันจะได้ที่ละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ มี สิบแปด ที่ทั้งหมด สามพันสองร้อยสี่สิบ แล้วมาตีรวมๆกันทั้งหมดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แมปทั้งหมดนี้นะครับ จะได้ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบห้า สลัก ถ้าทุกคนทำได้ ผมแนะนำเหมือนเดิม แนะนำคล้ายๆคลิปฟาร์มตังเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นตัวเดียว เล่นตัวเดียวจริงๆ ก็แนะนำว่าให้มาเดินตีที่ สี่ แมปนี้ครับ ตีเท่าที่ตีได้ครับ อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะหนืดและเริ่มหนืดที่ทะเลทรายยูคาบิกับภูเขาไฟเดคัสถูกต้องไหม เมื่อทุกคนเดินมาถึงตรงเนี้ยภูเขาไฟเดคัสอ่ะผมมีวิธีเว้ยซึ่งตอนนี้ผมก็ยังฟาร์มอยู่เลย ผมก็ยังใช้วิธีเดิมของผมอยู่นะครับ ให้เอาสหายมา ทำภารกิจตรงนี้แทนครับ ส่งสหายไปพิชิตพื้นที่ quest พิชิตพื้นที่ การพิชิตพื้นที่ การใช้ระบบสหายผมเคยทำคลิปไว้แล้วก็ไปดูกันได้นะครับ ส่วนการหาสหายครับอยู่ที่ดวงผมก็เคยพูดไว้แล้วนะ ว่าการหาสหายเนี่ยมันก็ตอนนี้เมื่อก่อนมันไม่มีนะช่วงแรกๆตอนนี้มันมีมาให้แล้วนะครับ หรือถ้าใครขยันไม่ได้เล่นตัวเดียวแบบผมแล้ว ใครขยันเล่นก็เล่นสองตัวสามตัวก็ได้ครับ มันก็จะได้ตัวสีฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะ แต่อันนี้ผมเล่นตัวเดียวนะครับ เล่นตัวเดียวจริงๆ ผมเป็นคนทำงานนะครับ ไม่มีเวลาขนาดนั้น ก็เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี้ย ซึ่งทุกคนนะผมว่าทุกคนทำได้ ขนาดผมแบบเล่นวันละไม่กี่ชั่วโมงเอง ผมยังมีเหลือขนาดนี้แล้วผมอัพสลักเต็มแล้วด้วยนะครับ คือเต็มหมดแล้วอะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ สลักก็เหลือแล้ว ตรงนี้ผมก็อัพเต็มไปหมดแล้วด้วย ก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมจะแนะนำ ทำไมคลิปนี้ถึงตั้งว่า ห้าพัน บวก มาดูในนรกมายาครับ มันก็จะบวกขึ้นไปอีกครับผม เดี๋ยวผมดูให้นะ ตรงนี้ นรกมายาครับ มันจะตัวเนี้ยไอความเศร้าของอัศวินที่หนึ่งอ่ะ หรือก็คือดันแรกเนี่ยมันไม่มีนะครับ ดันที่สองถึงจะเริ่มมีสลักให้นะครับ ดันนี้ก็ตั้งกี่ที่แล้วเนี่ย สี่ห้ายี่สิบก็บวกอีกสองร้อยใช่ไหม เมื่อกี้เราได้สี่พันสามก็เป็นสี่พันห้าแล้ว ดูความฝัน อ่า ความฝันร้ายของเด็กสาวครับผม อีกสี่ที่เนี่ยก็บวกอีกสี่ร้อยนี่ก็จะห้าพันแล้วนะฮะ ถ้าทุกคนฟาร์มได้ตามเนี้ย คือยังไงมันก็เพิ่มเว้ย ไม่มีไม่เพิ่มอ่ะ ผมบอกแค่นี้แหละ ไม่มีคำว่าไม่เพิ่มนะครับ อันนี้อีก ถ้าทุกคน แค่ถ้าทุกคนกลัวเปลืองเลือดอ่ะ แค่เข้ามาตีให้มันตีแค่ ซี พี ต่ำๆตรงนี้ก็ได้ สองที่เนี่ย ให้มันได้อีก แค่นี้ก็ห้าพันบวกแล้วครับ อันนี้ยังไม่รวมหีบรายวันที่เราต้องซื้อนะครับ สินค้าประจำวัน ซึ่งมันจะบวกอีกห้าสิบสลักนะครับ ไหนจะเป็นเวลาครบชั่วโมงอีกตรงนี้ ก็บวกอีกสามร้อยอีก คือมันจะหกพันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมอีก ซึ่งผมเน้นย้ำ พูดสม่ำเสมอเลยว่าทำนะครับ ต้องทำ ทำเถอะ เอาไปแลกครับ ได้ทั้ง นี่ครับ มันจะการันตีได้สีฟ้าเลยตรงนี้ แล้วก็สีเขียว สีฟ้ากับสีเขียว เคสเน็ตกับซูเลนนะครับ สหายของเรา แล้วตรงนี้ก็จะได้สลักอีกตรงนี้ครับ ได้อีกตั้งเท่าไหร่เนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกล่องสลักกัน อ่า ผมแลกให้ดูเลยละกัน นี่ครับ ใช้ทั้งหมดครับ สูงสุด ผมก็ได้มาอีกสามร้อยเก้าสิบห้าเนี่ย มันจะเกือบ หกพัน แล้วนะครับผมตอนเนี้ย เนี่ยครับ คือมัน ตอนเนี้ยทุกคนดูอ่ะ คนที่เล่นใหม่นะ เฉพาะคนที่เล่นใหม่ดู อาจจะผมว่า เอ้ย มึงก็พูดง่ายนี่ มึงเล่นมาขนาดนี้แล้ว เพราะว่าเล่นมาขนาดนี้แล้วครับ ก็เลยมาบอกได้ว่า มันตอนหลังอ่ะ ทุกคนอ่ะ ไม่ต้องไปรีบขนาดนั้น คือ เนี่ย ถ้า มันเป็นแมปที่มอนตีง่ายๆอ่ะ ให้ทุกคนไปเดินฟาร์มมือว่าอย่างน้อยๆอ่ะ ทุกคนอ่ะ ต้องอัพสลักได้ คือมันเพิ่ม ซี พี มันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่ม ซี พี นะ แล้วก็ใครมี เขาเรียกว่าใครมีสหายก็แนะนำว่าให้ส่งอะเริ่มต้นวิธีการส่งอะให้เริ่มต้นส่งจากตัวแสนก่อนนะครับ จาก ซี พี แสนไล่ให้จบไปอาจจะใช้เวลาหน่อย ถ้าสีฟ้าก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับ สาม สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงประมาณนี้แหละ คือผมก็ทำทุกวันนะ ถึงแม้ว่าผมสลักจะเหลือเป็น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วนะครับ เพราะว่ามันได้อะไรมันได้ตังครับ แนะนำว่าดูคลิปนี้เสร็จให้ไปดูคลิปตังควบคู่ด้วย หาตังวันละ สอง เอ็ม โดยไม่ต้องสร้างตัวรองนะครับผม อันนี้ผมก็เล่นตัวเดียวตอนนี้เงินเหลือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยงงแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ รวมถึงด้านกิจกรรมนะครับ ดูคลิปกิจกรรมด้วยนะ ก็ทำด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีโอกาส drop เนี่ย drop สหายนะครับ แล้วก็จะเป็นที่มาอีกว่าสหายเอาที่ไหนก็เอาที่นี่แหละครับ กิจกรรมมีกิจกรรมมาก็ทำกิจกรรมซะ ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe ครับ เร็วๆนี้อาจจะมีเกมแข่งรถมาให้ดูกันนะจ๊ะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย see you.